สุดสาครส.กลิ่นมีเผยอยากให้สนับสนุนกุนขแมร์มวยไทยไปพร้อมๆกัน เรียกว่ายังคงเป็นประเด็นร้อนต่อเนื่องสำหรับกรณีของกุนขแมร์กับมวยไทยซึ่งปัญหามาจากที่ กัมพูชาบรรจุกุนขแมร์ลงในซีเกม สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ โดยที่ไทยไม่ได้ส่งนักกีฬาแข่งขันในประเภทดังกล่าวล่าสุดอีกหนึ่งรายที่ไปชกที่กัมพูชาคือสุดสาครส.กลิ่นมีซึ่งจะดวลเดือดกับตัวตึงกุนขแมร์ อย่างพรหมสำนังวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ณกรุงพนมเปญในพิกัด เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม โดยสุดสาครให้สัมภาษณ์ว่าขอบคุณคนกัมพูชาที่ต้อนรับเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือกุนขแมร์เมื่อก่อนเราก็เป็นพี่น้องกันบางคนก็คิดว่าเราทะเลาะกันแต่อยากให้มาช่วยกันสนับสนุนศิลปะมวยไทยและกุนขแมร์ให้ทุกคนได้รู้จักทั่วโลกที่ผมมาต่อยที่นี่ กัมพูชาอยากให้เห็นว่าเป็นการต่อสู้ที่สนุกอยากให้ทุกคนสนุกครับ